สวัสดีค่ะ Hej Svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันดีกว่านะเพื่อนค่ะคำศัพท์เกี่ยวกับ Hus och hem ก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับ ของอยู่ในบ้านแล้วกันนะเพื่อนขา ก่อนอื่นนายก็ต้องขอบคุณบินเดเทียมมานะครับเพื่อนขาเรามาใช้บินเดเทียมมากันต่อนะครับเพื่อนขา Hus ก็คือบ้านนะ hem ก็คือบ้านนะเพื่อนขาเนาะ Bostäder ก็คือที่อยู่อาศัยแล้วกันนะ Bostäder ก็คือบ้านเนาะ มาดูกันนะครับเพื่อนขา คำแรก flerfamiljhus ไม่รู้ก็ fler คือมากกว่า familj ครอบครัว hus คือบ้าน ที่อยู่กันบ้านหลังใหญ่กันนะไม่รู้บ้าน Villa ก็คือ villa คือบ้านนะบ้านที่ บ้าน villa villa บ้าน Radhus คือบ้านเหมือนกับบ้านที่เขาเรียกอะไรแล้วล่ะก็คือเหมือนทาวน์เฮาส์นะที่บ้านเหมือนกันนะ radhus เนาะ ก็เหมือนตามภาพเลยมันขา Parhus คือบ้านที่อยู่ติดกันนะคือสองหลังคือเหมือนกันนะ par คือคู่นะ hus คือบ้านนะบ้านคู่ Lägenhet ก็คือเหมือนกับอพาร์ตเมนต์นะ lägenhet Sommarstuga คือบ้านพักร้อนนะบ้านขา sommarstuga บ้านพักร้อน Garage ก็คือเขาเรียกอะไรแล้วอ่ะที่จอดรถอ่ะ
Garage.
Garage ที่จอดรถเนาะ Dörr ประตู Fönster คือหน้าต่าง Innertak ก็คือเพดานไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ innertak ผ่านแล้วกันแล้วก็ดูตามรูปไม่รู้อะไร Vind ก็คือช่องลมนะ vind ช่องลมเนาะประมาณนี้เนาะ Källare ก็คือห้องใต้ดินเนาะ Källare คือห้องใต้ดิน Golv ก็คือพื้นนะพื้น golv อ่านออกเสียงผิด
Golv.
Golv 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 ก็คือพื้น Vägg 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 ก็คือผนังนะ vägg ผนัง Trappa trappa ก็คือบันได Ytter ก็คือ tak ก็คือ tak คือหลังคานะหลังคา ytter ข้างนอกคือหลังคาอะไรกันนะหลังคา Skorsten skorsten คือปล่องควันนะ skorsten ปล่องควัน Våning våning ก็คือเป็นชั้นนะชั้นในการที่ก็คือมันอพาร์ตเมนต์เป็นชั้น1ชั้น2ชั้น3เนาะเป็น våning เราเรียกเป็นชั้นเนาะ Balkong balkong ก็คือระเบียง Altan altan ก็คือเขาเรียกคล้ายๆระเบียงเหมือนกันนะแต่คือข้างนอก <laughs> นะประมาณนี้นะ altan เนาะ
Altan.
Altan เนาะ ก็คือเนาะประมาณนี้แหละ Trädgård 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 ก็คือสวนนะสวน นี่นะคะ